ถึงนาทีนี้คุณยังอยากเป็นเมียเขาอยู่ไหม
ว้ายไม่เคยอยากค่ะ
ก็เขาบอกว่าคุณอยากเป็นเมียเขาอะ
เคยมีข่าวนี้เกิดขึ้น โดยการมีคนปล่อยข่าวสร้างความเสียหายเราตลอดเกือบ7
ว่า
ปีที่ผ่านมา เราก็ยังยืนอยู่ตรงนี้รอหลักฐานที่คุณเอาไปพูดแบบนี้กันเมื่อไหร่จะเปิดคะ
เดี๋ยวตกลงคุณไม่เคยอยากเป็นเมียเขา
ขอโทษนะคะเขาน่าเอาเป็นผัวตรงไหน
ไม่ใช่ คือ
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วมันยังคงมีคนพยายามพูดอยู่แบบนี้อยู่เสมอ
ฮะ
และคนแรกที่ปล่อยต้องรับกรรม ค่ะ
คือตอนนี้คุณก็จะหาตัวคนปล่อยอยู่
เรารู้ว่าใครคือคนปล่อยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขา
โอ้โหนี่ดูเจ็บใจมากเลยนะเอ้า
เอ้า ใครไม่เจ็บใจสร้างความบาดเจ็บให้ใจอ่ะถูกไหมมาสร้างตราบาปให้เรา
คือ เอาสมมุติถ้าแถวบ้านผมนะล้อฉันเรื่องอื่นยังดีกว่าล้อฉันเรื่องนี้หรือเปล่า
มันไม่ใช่ล้อแต่มันเป็นการยัดเยียดความสกปรกให้ชีวิตคนอื่น
อ๋อเอาอย่างนั้นเลยนะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวเองไม่ได้สะอาดก็เอาความสกปรกออกมาอยู่ข้างหน้าให้หมด
ไอ้นี่ไอ้คนปล่อยข่าวนะไอ้คนปล่อยข่าวไอ้คนปล่อยข่าวนะไม่เกี่ยวกับคนที่เขาลือกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยว
พูดถึงไอ้คนปล่อยข่าว ใครก็แล้วแต่ ไม่ใครก็แล้วแต่คนที่กระทำคนนั้นต้องโดนรับกรรม
ฮะเพราะทนายวินมือสั่นดิกดิกยิกคอยจะดึงคุณไว้ เอาล่ะคุณผู้ชมเพราะนั้นวันนี้แซ่บแน่นอนนะครับ
มันคือความที่เราเป็นประชาชนแล้วเราสนใจทนายประชาชน น่าสนใจมากๆหลังจากหายไปหลายวัน
คือเขาหายไปเนี่ยถ้าไม่เห็นเลยคือ7 วัน
ขนลุกเลย
โอ้ยนี่คุณไม่ต้องเอาคำพูดคุณพุทธมาก็ได้7 วันต้องกลับมาแล้วนะ
ต้องกลับมา
จะกลับมารูปแบบไหนไม่รู้
ถูกต้อง
เอานะทีนี้คุณผู้ชมอย่างนี้ครับเมื่อเช้านี้ปรากฏว่าคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ให้สัมภาษณ์ที่หน้ากองปราบและมีหลายข้อมากที่เอ๊ะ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 เลยเขาเลยยกย่องว่าถ้าผมอยากรู้ความจริงให้ถามคุณสองคน
เราจะพูดได้เท่าที่ ปรากฏตามสื่อแล้วกัน ค่ะ
เอานะ หลายคนถามหลายคนตั้งข้อสงสัยก่อนว่า
ค่ะ
เราเห็นภาพเขาที่ไปกองปราบ
ค่ะ
เพื่อจะไปพบกับ เจ้าพนักงานสอบสวน
ค่ะ
ประมาณให้ข้อมูลให้ปากคำ หลายคนถามว่าอะไรที่ทำให้เขามาถึงวันนี้ได้
อะไรที่ทำให้มาถึงวันนี้ได้เดี๋ยวขอไว้นิดนึงแต่อะไรที่เขามาโดยตัวเปล่ามาให้ข้อมูล งงมาก
อ๋อหมายถึงว่ามาแบบไม่มีเอกสารใดๆเลยเอาคนมันมั่นใจว่าไม่ทำผิดไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็มั่นไปแต่การที่เขามาถึงวันนี้ได้ดีกว่า
อะไรที่ทำให้ทนายตั้มมีภาพวันนี้ได้
การที่เขามาถึงวันนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยคือประชาชน เขาใช้คำว่าทนายประชาชนในมุมของเรานะคะเขา
ในความคิดเรานะ
ใช่ค่ะ เขาใช้คำว่าทนายประชาชนพ่วงท้ายตัวเองมาโดยตลอดตั้งแต่ออกสื่อวันแรก ที่เรารู้จักเขามาจนถึงทุกวันนี้ประชาชนคนไหนแยกได้บ้างว่า
ฮะ
ทนายตั้มเนี่ยไม่ใช่ทนายประชาชนเขายังมีมุมอื่นๆทุกคนมองเขาเป็นทนายประชาชนหมด
คือคุณออยศรีกำลังบอกว่าภาพที่ทนายตั้มจะต้องเดินมาหาตำรวจในฐานะเป็นคล้ายๆกับจะเป็นผู้ต้องหาอยู่แล้วเนี่ยเพราะเขาสร้างคำว่าทนายประชาชนมาโดยตลอด
การที่เขาเดินเข้ามาวันนี้ เพราะว่าเขากังวลอะไรหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับความเป็นทนายประชาชน แต่วันนี้เขาเข้ามาเพราะมีความกังวลอะไรหรือเปล่าทำไมไม่รอหมายเรียกล่ะรอหน่อยสิเมื่อคุณก็รู้นี่ว่าพี่อ้อยอ่ะเขาก็ไปให้ปากคำอยู่คุณรอหน่อยสิคุณไม่ต้องกังวลหรอกว่าพี่อ้อยอ่ะจะให้กี่วันให้กี่ชั่วโมงไม่ต้องสนใจคุณสนใจว่าของของคุณที่มีในมือเนี่ยมีเพียงพอไหมที่จะมาให้10 ชั่วโมง70 ชั่วโมงเหมือนพี่อ้อย
คือคุณคาดการณ์ว่าจากรูปที่ทนายตั้มไปพบตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้กับที่คุณอ้อยไปให้ปากคำ 3-4 วันติดๆหลายสิบชั่วโมงเนี่ยสงสัยว่าทนายตั้มทำไมรีบชิงเข้ามา
ค่ะ ก็นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมใช่ไหม
เพราะด้วยความที่มีข่าวลือว่าจะออกหมายจับหรือเปล่า
คือการชิงเข้ามาถามทนายวินสั้นๆนิดเดียวการชิงเข้าก่อนเนี่ยมันได้เปรียบทางเทคนิคไหม
ครับ คือมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานของผู้กล่าวหาได้แต่ในส่วนตัวเขาเองเนี่ยเมื่อสังคมกดดันเขาเนี่ยนะครับเขาคิดว่าการที่ออกมาพูดเนี่ยน่าจะดีกว่า ใช่
หมายถึงว่าเขาชิงจังหวะก่อน
และอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นการแสดงให้ตัวพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่กองปราบเห็นว่าเนี่ยเขาไม่ได้หนีไปไหนนะเขายังอยู่ที่นี่หากจะเรียกก็เรียกเขามาครับผม
ฮะ ฮะ เขาเรียกว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจก็แล้วกัน
แสดงตนต่อเจ้างานใช่ครับ
ถูกต้องนะถูกต้องนะ
ครับผม
ข้อต่อไป
ค่ะ
จากการให้สัมภาษณ์ของทนายตั้มหลายคนตกใจว่าเฮ้ย เขาเนี่ยมีวันนี้เพราะไปตอแยคุณสนธิลิ้มทองกุลตามนี้ไหมตามนี้ไหมถูกต้องไหม
คล้ายๆจะอย่างนั้นเลยเมื่อกี้
คล้ายๆจะอย่างนั้นแต่การให้สัมภาษณ์วันนี้ยังตอแยไปถึงคุณพุทธอภิวรรณและ
ค่ะ ใช่
สำนักข่าวดาวแปดแฉกด้วยมันแปลว่าอะไรคุณออยศรี
ถูกต้องค่ะ โอ้โหนึกว่าจะออกมานะคะแสดงความบริสุทธิ์ให้ประชาชนเห็นในเบื้องต้นนี่งงมากออกมาเหมือนหาศัตรูเพิ่ม
แล้วถูกคนไหม
อุ้ย น่าจะแซบอยู่นะคะคุณพุทธ
ที่พูดไปถึงเนี่ย
ถูกคนซะด้วยสิ
ถูกคน ยังขาดคุณอีกคนหนึ่งนะ
เอ๊เรามันเป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้ว
แล้วตกลงคุณเป็นเพื่อนรักหรือคุณเป็นอะไรกันฮะ
เป็นเพื่อนรัก
เป็นเพื่อนรักกัน
หวังดีเสมอ
ผลจากวันนี้ที่ทนายตั้มได้พูดไปถึงคุณพุทธอภิวรรณและสำนักข่าวดาวแปดแฉกอะไรจะเกิดขึ้นในความคิดของคุณ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะระบุถึงคุณพุทธแล้วก็ทางสำนักข่าวดาวแปดแฉกเนี่ยแต่ในองค์รวมแล้วเนี่ยเขากำลังพูดในลักษณะว่าสื่อเนี่ยคุกคามเขาทั้งที่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาการเติบโตของเขาในวงการเนี่ย
เอาเท่าที่คุณเห็นนะเอาเท่าที่คุณเห็น
ในวงการสื่อในวงการแสงต่างๆเนี่ยค่ะเขาเติบโตมาได้ก็เพราะว่ามีสื่อในการสนับสนุนเขา
ฮะ
วันนี้เขาพูดออกมาได้ยังไงว่าไม่ให้สัมภาษณ์ดาวแปดแฉก ทำไมอะเขามีสิทธิ์เลือกเหรอทีวันที่เขากระจายข่าวเนี่ยเขาไม่เห็นเลือกเลยว่าสื่อนั้นอย่ามานะสื่อนี้อย่ามานะผมจะให้มาแค่ท็อปนิวไม่ใช่ วันนี้ทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้กับสื่อวันนี้ทำไมถึงเลือกที่จะให้ไม่ให้คำตอบกับคำถามของใคร
ฮะ
คุณไม่ชอบใจคำถามนี้หรือว่าคำถามนี้มันแทงใจคุณ
คือหมายความว่าเขาเนี่ยบอกเลยบอกว่าคุณพุทธอภิวรรณคุณพุทธคุณไปละลานลังควานเมื่อไหร่จะเลิกและเขาไม่หันสัมภาษณ์กับสำนักข่าวนี้คุณบอกว่ามันต่างกับอดีตที่ผ่านมา
ถูก ใช่อย่างถ้าอดีตที่ผ่านมาเวลาเขาเรียกสื่อไปเนี่ยสื่อเมื่อรับข่าวจากเขาเนี่ยสื่อก็จะไปติดตาม
อืม
แหล่งข่าวต่างๆเหมือนกันทุกวันนี้เขาเป็นคนในข่าวสื่อก็ต้องไปติดตามแหล่งข่าวนั่นก็หมายถึงว่าตัวเขา
อ่า ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเขาอย่าพูดดูถูกสื่อแบบนี้เพราะเขาอยู่มามีวันนี้ได้ก็เพราะสื่อ
ต้องยุติธรรมกับเขาเขายังไม่ใช่คนผิดนะคุณผู้ชม คุณวินสมมุตินะ
ครับ
ผู้ที่เข้าให้ปากคำอย่างเงี้ย
ครับ
สามารถที่จะเลือกได้ไหมต่อหน้าสื่อเลยว่าผมไม่ให้สัมภาษณ์คุณเฮ้ยคุณคนนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาสิทธิ์ก่อนตามกฎหมายก่อน
ยึดหลักการเป็นบุคคลสาธารณะก่อนตัวเขาเองเนี่ยปกติทนายความเนี่ยหรือว่าจะมีอยู่2แบบประเภททำคดีออกสื่อกับไม่ออกสื่อ
อ่า อ่า
บางคนก็ทำคดีเงียบๆบางคนก็ทำคดีแบบเปิดหน้าสื่อไปเลยเรียกสื่อมวลชนมาแถลงข่าวอะไร
อ่าอ่า ฮะฮะ
ของคุณสิทธาเนี่ยจะเป็นลักษณะ ที่เรียกสื่อมามากกว่า
อ่า
ฉะนั้นการที่สื่อเนี่ยคุณเมื่อคุณมีข่าวเสียหายเกิดขึ้นคุณถูกกล่าวหา
อ่า
คุณถูกคนจำนวนมากกล่าวหาโดยไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะ
ครับ
ในหลากหลายเรื่องหลากหลายบริบทเนี่ย
อืม
คุณในฐานะบุคคลสาธารณะเนี่ยเมื่อปรากฏตัวแล้วเนี่ยสื่อเขาอยากได้คำถามประเภทอย่างเงี้ยคุณก็ควรตอบเขา
ฮะอ่า
จะไปบอกว่าวันนี้ฉันไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนี้ไม่ให้สัมภาษณ์เพราะไม่พอใจด้วยเรื่องส่วนตัวหรืออะไรเนี่ยผมว่าทำไม่ได้
คุณเน้นคำว่าทนายประชาชนหลายครั้งมากอะไรที่ทำให้คุณเน้นอ่ะ
วันแรกที่เรารู้จักเขาเนี่ยเรารู้จักเขาในฐานะทนายประชาชนเราเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าคำคำนี้จะต้องทำเพื่อประชาชนและสังคมจริงๆรู้จักจากคดีหวยค่ะ
คุณรู้จักเขาจากไหน หวยอะไร
หวย30 ล้านเมื่อเกือบ7 ปีที่แล้ว
อ๋อคุณก็เป็นแฟนคลับเขาสิถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะฉันเป็นแฟนคลับคดีหวยค่ะเราเป็นแฟนคลับหวยเราคนซื้อหวยเราคนไทยธรรมดาซื้อ
อ๋อ คือคุณอยากรู้ว่าหวย30 ล้านเป็นของใคร
ถ้าวันนั้นทนายเป็นคนอื่นเป็นทนายเดชาก็เป็นคนนั้นเหมือนกัน
คุณก็สนใจ
ถูกต้องไม่ได้สนใจเพราะทนายถูกต้องแต่พอเป็นเขาเราก็รู้จักกันก็รู้จักเป็นเขา
คือใครจะมาเป็นทนายไม่ได้สนใจ ฮะ
เมื่อเขาเป็นทนายประชาชนเราก็โอ้คนนี้เป็นทนายประชาชนทำเพื่อประชาชนก็แค่นั้นไม่ใช่แฟนคลับเขานะคะ
ในสายตาคุณทนายประชาชนควรจะต้องทำประชาชนแล้วที่ผ่านมาต่างไปต่างจากที่คุณคิดไหม
อย่าเข้าใจผิด คือภาพที่เราเห็นเนี่ย เราไม่เห็นเลยนะคะแทบจะมองไม่เห็นเลยว่า
เอาเท่าที่คุณเห็นนะ
ค่ะ เราแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าทนายประชาชนเนี่ยทำอะไรให้กับประเทศชาตินี้บ้างทนายประชาชนที่ใช้คำว่าประชาชนซึ่งประชาชนเนี่ยหมายรวมถึงคนทั้งหมดในประเทศนะ เราเป็นประชาชนนะคะ
เข้าใจเข้าใจ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้ววันที่อย่างเช่นวันที่ออยวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยออยไม่ใช่ประชาชนหรอคุณเป็นทนายประชาชนคุณแตะต้องไม่ได้เลยหรอ
ฮะ คือเข้าใจแต่เขาอาจจะพูดได้นะว่าเขาก็ไปทำเพื่อประชาชนโดยที่คุณไม่เห็นอันนี้เป็นสิทธิ์เขานะ
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราวิพากษ์วิจารณ์นะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เราไม่ใช่เอาเรื่องที่เราโดนฟ้องมานั่งติดตามชีวิตเขาหรอกค่ะเราติดตามเขามาหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
เราติดตามเขามานานแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลตรงนี้ไม่ใช่แต่เขาเองเมื่อยืนอยู่ตรงนี้เขาต้องสะอาดเขาต้องหมดจดเขาอยากเป็นตัวอย่างของสังคมเขาอยากเป็นบุคคลที่ยกตัวเองขึ้นมาแทนประชาชนเขาต้องสะอาดค่ะ
ครับ ฮะ คำว่าสะอาด คุณช่วยขยายความเพิ่มอีกนิดได้ไหมว่าจะต้องไม่มายุ่งเกี่ยวคดีจะต้องไม่มีเรื่องเสื่อมเสียหรืออะไรยังไง
คือถ้าเขาไม่มีแผลไม่สร้างบาดแผลไว้ไม่ กระทำกับใครเอาไว้ก็แล้วแต่ออยเชื่อว่าวันนี้จะไม่มีข่าวเสียๆออกมาถ้าเขาทำตรงไปตรงมาโดยตลอดแต่ทีเนี้ยเขาไปสร้างความหมิ่นเหม่โอเคเขาอาจจะบอกว่าได้เงินอย่างของพี่อ้อยนะคะได้เงินมาโดยเสน่หา
เอาเข้าเรื่องเลย ได้เงินโดยเสน่หา71ล้าน
ต้องถามว่าโดยมัญญาตของทนายแล้วเนี่ยทนายสามารถไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทองของลูกความได้ไหมสมบัติของลูกความเหมาะสมหรือไม่หน้าที่ของคุณควรเป็นแค่ทนายความที่รับมอบหน้าที่ตามต่างๆที่ลูกความ สั่งมาหรือมอบอำนาจมาเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณจะมานั่งพูดว่าเขาจะไม่ให้เงินผมแล้ว300,000เนี่ยต่อเดือนเนี่ยผมเลยขอเงินเขา2 ล้านยูโรเพื่อมาสร้างครอบครัวครอบครัวคุณเป็นอะไรกับพี่อ้อยเหรอ
เอานะ
ทำไมคุณไม่เขินล่ะ
ฮะแต่เท่าที่คุณเขียน
ค่ะ
มีเยอะกว่านี้อีก
ค่ะ
มีถึงขนาดบอกว่า นอกจากการจะให้ลูกเป็นลูกบุญธรรมแล้วจะมีแนะนำใครไปแต่งงานกับใครอะไรยังไงด้วยเหรอ
ก็ตามข่าวเลยค่ะมีทั้งแนะนำ อยากให้ลูกเป็นลูกบุญธรรมพี่อ้อยแล้วก็
ใช่
ในข่าวเนี่ยก็ยังมีอีกว่า
ในข่าวว่า
ในข่าวว่าจะเอาหลานสาวของตัวเองเนี่ยเสนอให้มีการมั่นกับลูกชายของพี่อ้อย
ตามที่เขาได้เปิดเผยออกมา
ใช่ตามข่าวที่ปรากฏเลยค่ะตกใจมาก
คุณตกใจไหม เอ้าดูน่าตกใจนะ
จริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยนี่มันเลยยุคคลุมถุงชนแล้วนะคะไม่ใช่ยุคคลุมถุงชนแล้วถุงที่คุณอยากจะไปชนด้วยเนี่ยมันเป็นถุงเงินถุงทองของเขาแล้วประเด็นคือตามข่าวเนี่ยค่ะลูกชายของพี่อ้อยเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
ฮะ
ดังนั้นแล้ว แม้เขาไม่มีครอบครัวเนี่ยคุณก็ไม่เหมาะสมที่จะไปเสนอเพราะว่าอะไรพื้นฐานเนี่ยคุณรับรู้ว่าพี่อ้อยเนี่ยเขามีความร่ำรวยอยู่เขามีเงินทองมากมายความเหมาะสมมารยาททางสังคมหรือมารยาททนายความก็แล้วแต่มารยาทของความเป็นคนเนี่ยไม่ควรที่จะเข้าไปพยายามยุ่งเกี่ยวอะไรที่จะข้องแวะเข้าไปในส่วนของเงินของเขา
เขาบอกว่าณขณะนี้ การอาจจะถูกข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติอะไรนะเป็นธุระ
ธุระ ปกติธุระ
เป็นปกติธุระ น่าจะเป็นการตั้งข้อหาที่รุนแรงเกินไปเขาฉ้อโกงยังไงกองปราบต้องบอกเขา
ก็เดี๋ยวเขาก็อดทนรอหน่อยสิคะเขารอไม่ไหวเขาก็รีบมาวันนี้
ฮะ
ไม่ต้องรีบอย่างที่บอกไม่ต้องรีบ
อ่า
บริสุทธิ์ก็นั่งรอไปก่อนปล่อยให้คนที่กล่าวหาคุณเขาได้พูดให้เสร็จก่อน
อืม
คุณไม่ต้องกังวลว่าเขาโดนเรียกมาหลายครั้งเข้ามาสอบหลายครั้งเพราะว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าคุณมีหน้าที่เตรียมความปกติของคุณให้ดีก็พอ
อืม
ค่ะ
ถามคุณดีกว่า
หลักฐานในส่วนของผู้เสียหายนะฮะที่เขาได้เปิดผ่านรายการคุณสนธิมาเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ไม่ในส่วนของจำนวนเงินเองนะครับการกระทำเองพฤติการเองเนี่ยมันส่อจะให้คิดได้แบบนั้นว่าอาจจะเข้าข่ายลักษณะเป็นการฉ้อโกงอาจเป็นปกติธุระคือมีการปฏิบัติซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับทำเป็นอาจินอย่างเงี้ยกองปราบเขาก็เลยคิดมองเป็นแบบนั้น
ฮะ อ่า แต่เขาบอกว่าตั้งข้อหาเขาแรงเกินไป
ก็เป็นหน้าที่ของเขาในฐานะผู้ต้องหาที่ต้องไปดีเฟนเอา
โอ้โหนี่เชิญ
ถ้าพยานหลักฐานของพี่อ้อยชี้ไปทางนั้นก็ไม่แรงจนเกินไปนะคะ
เป็นหน้าที่เขาที่จะต้องไปหาพยานหลักฐานมาหักล้างให้ได้ถูกต้องไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาก็ทำไปตามพยานหลักฐานนะคะอย่าพยายามพูดว่าเจ้าหน้าที่มีความบิดเบือนไปจากอะไรหรือจะมาพูดว่าเขามีปัญหากับคนนั้นคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณกำลังกล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าไม่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาอยู่หรือเปล่า
นะ